วิว unbox นะฮะ แบตเตอรี่รุ่นล่าสุดนะฮะ Cellink Neo8+s นะฮะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่มีให้มานะฮะก็จะมีตัวสายจุดบุหรี่นะฮะทำให้เราสามารถดูบันทึกขณะจอดได้นานขึ้นไม่ยุ่งกับแบตเตอรี่รถนะฮะ แล้วก็สามารถเช็ค แบตผ่านในส่วนของ bluetooth ได้นะฮะ ถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้ส่วนตัว แบตเตอรี่นะฮะ ก็จะมีตัวสายจุดบุหรี่ให้นะฮะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นสายหัวตัวเมียหรือต่อ สายฟิวส์นะฮะให้มานะฮะคู่มือนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ยึดอุปกรณ์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว แบตเตอรี่นะฮะขนาด 7,500 mAh นะฮะแบบบางพิเศษนะฮะจะออกแบบดีไซน์มาใหม่นะฮะอันนี้ก็เข้าในส่วนของ Input ไฟเข้านะฮะอันนี้ต่อ Output ออกไปที่กล้องนะฮะสามารถเชื่อม USB port ได้นะฮะ เช่นเราใส่ในส่วนของตัว dongle ออนไลน์ไว้แชร์เน็ตให้กับตัวกล้องดูออนไลน์ได้นะฮะสวิตช์ก็จะมี adjust นะฮะ off แล้วก็ fix นะฮะ อันนี้สามารถเพิ่มในส่วนของแบตเตอรี่มาซ้อนทับได้นะฮะ ขนาดบางนะฮะ ดีไซน์แบบใหม่นะฮะ แบบบาง ของแท้ made in เกาหลีนะฮะสม นะฮะ ของแท้ made in เกาหลีเลยนะฮะ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Carcamkorea ได้เลยครับ ของแท้แน่นอนครับผม